สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาดูเป็นสกุชี่ที่แจกนะคะอันนี้จะเป็นสกุชี่บลูเบอร์รี่นะคะง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่ ติดตามแชร์แล้วก็เมน ไอ ดี ไลน์นะคะ ขอเป็น ไอ ดี ไลน์เท่านั้นนะคะ นี่ ดูนะ รีบๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะประกาศผล วันไหนนี่แหละเพราะว่า เราจะมี ติดงานก็คือไปเที่ยวนะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะก็อย่าลืมทำตามที่พิมบอกนะ เดี๋ยวส่งไปให้เลยค่ะ ก็กรุณา ตอบตอบพิมพ์ทางไลน์ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ตอบนะคะพิมก็จะถือว่าคนนั้นสละสิทธิ์แล้วให้คนอื่นนะคะแล้วพิมก็จะจับคนอื่นใหม่แทนค่ะค่ะสวัสดีค่ะ